สวัสดีครับนี่ก็เป็นวันศุกร์เนาะที่ยี่สิบห้าครับมาดูคู่ทองคำนะครับ ตอนนี้ ผมจะพามาดู คู่ทองคำที่ ผมนะครับทำการทดลองในการที่จะแก้ไม้โดยใช้พื้นที่ ใช้พื้นที่บริเวณที่กราฟ วิ่งเป็นแบบ sideway นะครับวิ่งเป็นแบบ sideway นะครับ ตรงนี้ ก็ เราจะดูว่า มันจะ ที พี ได้ไหมอีกนิดเดียวเองนะครับ แต่ก็ มามาให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ได้อธิบายอะไรมากนะก็คือผมเปิดออเดอร์ไป ตรงนี้ทดสอบดูการเปิดออเดอร์ตรงบริเวณที่เป็นแนวต้านครับซึ่ง จริงๆมันเป็นจุดห้ามที่เราไม่ควรที่จะเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับผมก็เลยทดลอง เปิดดูหลังจากนั้นก็ กราฟก็วิ่งขึ้นไปเนาะผมก็ เปิดซอยตามจุด จุดที่เป็นโซนของ Price Action Demand ต่างๆ Price Action Supply ไม่ใช่ Price Action Demand ขออภัยนะ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับโซนตรงนี้นะครับ ที่ผมเปิดนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ จริงๆมันจะมีออเดอร์ตรงนี้อยู่นะครับออเดอร์ตรงนี้อยู่นะครับ ออเดอร์ตรงนี้อยู่ออเดอร์หนึ่งแต่คราวนี้ ผมดันเลื่อน เอส แอล มาปกป้องไว้แล้วแล้ว มันมีแท่งหนึ่งขึ้นไปเกี่ยวก็เลยทำให้ตัวนี้โดน เอส แอล ครับก็ ไม่งั้นก็น่าจะจบได้ละนะครับไม่งั้นก็น่าจะจบได้เพราะว่าไม้สุดท้ายอยู่ตรงนี้ ไม้สุดท้ายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ระยะครึ่งทางก็ประมาณนี้ใช่ไหมก็น่าจะจบได้ แต่ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตรงนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับกับ กับ ใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะในการ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับในการออกเทรดตรงนี้นะครับ ออกเทรดตรงนี้เราตรงนี้ให้ปิดหน้าไม้ตัวเองแต่ว่า อ่าตอนนี้มัน เหมือนกับว่าตรงนี้กับตรงนี้นะ ผมจะดูว่าสองออเดอร์นี้ผมจะปิด ไหมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ผมผมจะ เคลียร์มัน ไม่ทำกำไรดีกว่า ผมจะเคลียร์ออเดอร์ออกดีกว่า นะครับ ก็ตอนนี้เก้าสิบ เจ็ดสิบเท่ากับว่าผมจะติดลบประมาณ อันนี้หกสิบห้า สามสิบสี่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบ ติดลบสิบ ศูนย์จุดสิบ นะครับ ถ้าผมคัดคัดหมดนะ ผมจะติดลบ ศูนย์จุดสิบ เอ่อ ก็ตอนนี้มันเป็นเวลาสี่ทุ่มนะ ผมก็ตัดสินใจที่จะคัดสองออเดอร์บนนี้ก่อนดีกว่าครับห้าสิบห้ากับหก หกสิบห้าตรงนี้นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวนะครับ ดูสถานการณ์ตรงนี้ก่อนนะ เอ่อตรงนี้ออเดอร์ คือมันเหมือนมันมันมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไป เนาะ ตามรูปแบบแล้วผม ผมอยากคัดไม้ตรงนี้ดีกว่า นะคัดไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ เออก็ยอมติดลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อืม ก็สิบสาม เออ ตรงนี้ก็ ผมจะให้คัดกันเองนะครับผมจะให้คัดกันเอง เดี๋ยว อืม นะครับ ก็ให้ดูไปก่อนนะครับผมยังไม่อธิบายนะอืม ตรงนี้ ที พี เหรอเดี๋ยวลบตรงนี้ออกไปก่อนเอ้ย เกือบไป <laughs> อ่าวิธีการคัดก็ อืมคร่าวๆแบบนี้นะครับก็คือ ผมจะต้องการพื้นที่คัดตรงบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ห้าสิบ นี่ครับกึ่งกลางของสองออเดอร์นี้นะครับกึ่งกลางของสองออเดอร์นี้นะครับ อ่าก็คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้ จริงๆมันก็คัดได้แล้ว อืมแต่ว่าเดี๋ยวผมตั้งดูก่อนตั้งตั้งออเดอร์ก็จะต้องเอาออเดอร์สองออเดอร์ตรงนี้มาบวกกันราคาสองราคานี้มาบวกกันนะเพื่อให้คัดตรงกลางนะครับ อ่าก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสี่หกนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสี่หกทีนี้ผมไม่อยากเล่นละผมผมทดสอบดูว่าในในกรอบนี้มันจะทำได้ไหมแล้วก็ทดสอบทฤษฎีของ ขาใหญ่ด้วยแล้วก็เจ้ามือในในจุด ในการเข้า ที่แบบ ในการที่ แกะรอยเจ้ามือเข้าเทรดด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำคลิปแนะนำอีกทีหนึ่ง เอ่อ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสี่หก หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด สี่หก บวก หนึ่งเจ็ดแปดสามสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดสามศูนย์ แล้วก็หารสองนะครับ มันก็จะได้เป็น หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์สามศูนย์นะครับ ปัดลงมาหน่อยหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์สามศูนย์ อ่า ตอนนี้จริงๆได้กำไรแล้ว อันนี้คัดได้แล้วนะครับ คัดได้แล้ว อ่า คัดได้แล้ว เออ เมื่อกี้คัดได้แล้ว โอเค คัดไปเลยแล้วกันนะครับ นิดหน่อยไม่เป็นไร ปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเราถือไว้ ไม่เป็นไร คัดไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า ปิดจบ นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะ เอ่อ ตอนนี้ กราฟมันมีรูปแบบของการ วิ่งแบบไซด์เวย์พักตัวนะครับ เอ่อ ก็เลยเล่นเล่นในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เล่นในลักษณะแบบนี้ได้ แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นการทดลอง ทดลองนะ แบบนี้นะครับ การเข้าออเดอร์แบบตรงนี้นะครับ แล้วก็ทดลองการเข้าออเดอร์แบบเจ้าคือตรงบริเวณตรงนี้นะครับ อ่า บริเวณตรงนี้นะครับ โอเค ก็ นี่ครับ เวลาเจ้าเข้าก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เออ เออ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำคลิปนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ อืม แบบนี้นะครับ เวลาเจ้าเข้าก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ประมาณแบบนี้นะครับ แบบนี้ พุ่งขึ้นไปแบบนี้ อืม แล้วก็แบบนี้นะครับ อืม แบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ มาให้ดูเนาะ ว่า เอ่อ มาให้ชมเฉยๆแล้วกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ